อยู่ในส่วนที่ เรายังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรม ในส่วนที่เราพอทราบได้ก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่เต็มร้อย
ก็ดีนะ บางโครงการเขาก็ประสบความสำเร็จดี รัฐบาลก็สนใจดี แต่บางโครงการก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
การใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงในการแถลงผลงาน จึงยังไม่สามารถที่จะชี้ชัดลงไปได้ว่า ผลงานของรัฐบาลผลงานใดเป็นที่ถูกใจประชาชน ซึ่งนับจากนี้รัฐบาลต้องใช้การทำงานพิสูจน์ความตั้งใจ โดยเฉพาะสิ่งที่นายกรัฐมนตรียอมรับว่ายังไม่พอใจ นั่นคือการสร้างความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นแก่บ้านเมืองโดยเร็ว
นโยบายเรื่องพลังงานเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลนั้นเคยประกาศไว้นะคะซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานเห็นด้วยหากรัฐบาลจะเตรียมพยุงราคาน้ำมันดีเซลถ้าราคาขายปลีกสูงถึงลิตรละ สามสิบ บาทโดยเห็นว่าน่าจะช่วยบรรเทาผลกระทบต่อต้นทุนราคาสินค้าติดตามจากรายงานของคุณพิมพิมลปัญญานะค่ะ
ในที่สุดรัฐบาลก็เข้ามาแก้ปัญหาราคาน้ำมันหลังมีแนวโน้มปรับสูงขึ้นต่อเนื่องทางนี้ได้มอบหมายให้กระทรวงพลังงานไปจัดทำแผนรับมือ
ที่จะมาช่วยลดภาระประชาชนในกรณีที่จำเป็นในอนาคตได้
โดยพิจารณาแนวทางใช้เงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมาดำเนินการหากราคาน้ำมันดีเซลเกินลิตรละ สามสิบ บาท และนำแผนนี้มาเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารหน้า ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานคาดว่ากระทรวงพลังงานจะลดการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับน้ำมันดีเซลลิตรละไม่เกินหนึ่งบาทจากปกติจัดเก็บลิตรละหนึ่งบาทเจ็ดสิบสตางค์ซึ่งจะทำให้รายรับของกองทุนลดลงเดือนละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ถ้ามีมีความเป็นไปได้ว่าถ้าเผื่อราคาน้ำมันยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปเพิ่มขึ้นถึงระดับ เจ็ดสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อแบเรลเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยจะทำให้ราคาน้ำมันดีเซลขึ้นไปสูงกว่า สามสิบ บาทต่อลิตร ซึ่งตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลอาจจะต้องปรับลดเงินเข้ากองทุนน้ำมันลงอีก
ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานเสนอว่าหากใช้มาตรการนี้แล้วและราคาน้ำมันขายปลีกได้ปรับลดลงก็ควรจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในอัตราเดิม และเห็นด้วยกับรัฐบาลที่จะลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันมาใช้เป็นมาตรการสุดท้ายเพราะจะส่งผลให้รายได้ของรัฐบาลลดลงอย่างมากหรืออาจจำเป็นมาใช้ในปลายปีนี้หลังคาดการว่าราคาน้ำมันดิบจะสูงถึงบาร์เรลละ แปดสิบถึงแปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ
สนุนได้แต่แต่อยู่ใน
ขณะที่ผู้ประสานงานเครือข่ายผู้ใช้ก๊าซ แอล พี จี ในรถยนต์แห่งประเทศไทยเห็นด้วยกับการเข้ามาอุดหนุนน้ำมันดีเซลแต่ไม่ควรนำเงินจากกองทุนนี้มาใช้
คำว่าหนี้เนี่ย ตรงนี้ก็คือต้องสนับสนุนต่อ แต่ต้องไม่นำเงินกองทุนมาชดเชย คือให้เป็นไปตามกลไกตลาด อาจจะเก็บภาษีสรรพสามิตน้อยหน่อยนะฮะ เงิน เงินเข้ากองทุนน้ำมันน้อยหน่อย แต่ไม่ถึงขนาดต้องเอาเงินกองทุนน้ำมันมาชดเชย
นอกเหนือจากรัฐบาลจะมีมาตรการดังกล่าวแล้ว กระทรวงพลังงานยังเตรียมเสนอลดการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานในส่วนของเบนซิน เก้าสิบห้า เบนซิน เก้าสิบเอ็ด และดีเซลอีกลิตรละ ห้าสิบ สตางค์ ทั้งนี้หากรวมทั้งสองมาตรการแล้วผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานคาดว่าจะทำให้ราคาน้ำมันดีเซลลดลงถึงลิตรละ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ซึ่งส่งผลให้ช่วยบรรเทาต้นทุนสินค้าได้พอสมควร พิมพิมลปัญญานะทีวีไทยรายงาน
บริษัทผู้ค้าสินค้าเกษตรครบวงจรรายหนึ่งอาจจะเป็นผู้ชนะประมูลข้าวหอมมะลิผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าครับขณะที่อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเตรียมปรับหลักเกณฑ์การระบายสินค้าเกษตรโดยขยายสัดส่วนการระบายในประเทศและติดต่อกับผู้ค้าต่างประเทศโดยตรงอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกล่าวถึงแนวทางระบายสินค้าเกษตรในสต็อกของรัฐบาลว่าจะทยอยระบายสินค้าอย่างต่อเนื่องและเตรียมปรับปรุงหลักเกณฑ์ประมูลให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดเช่นขยายปริมาณการระบายสินค้าภายในประเทศเพิ่มขึ้นติดต่อกับผู้ซื้อต่างประเทศโดยตรงซึ่งไม่ใช่วิธีการซื้อขายแบบรัฐต่อรัฐรวมถึงเปิดโอกาสให้เจ้าของโกดังเก็บสินค้าร่วมประมูลส่วนการกำหนดเกณฑ์ราคาจะยึดจากการประเมินของบริษัทตรวจคุณภาพประกอบกับราคาอ้างอิงในตลาดโลก
จะมีหนึ่งวันในหนึ่งอาทิตย์ที่เราบอกว่าผู้ที่สนใจต้องการซื้อข้าวโพดไปส่งออกนะคะสามารถมายื่นได้โดยเอาหลักฐานอะไรมาแสดงบ้าง แล้วก็คณะทำงานเนี่ยก็จะรีบตรวจสอบหลักฐาน นะคะแล้วก็พิจารณาแล้วก็มีผลแจ้งเขานะคะทั้งหมดเนี่ยจะพยายามทำให้เร็วที่สุด
บรรยากาศการระบายข้าวหอมมะลิชั้นสองในสต็อกรัฐบาลผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าหรือ เอเฟด จำนวน สามแสน ตันนายสมฤกษ์ตั้งพิรุณธรรมนายกสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยยอมรับว่าการระบายข้าวครั้งนี้ไม่สามารถบรรเทาภาวะข้าวขาดแคลนในตลาดได้ทำให้ข้าวถุงอาจจะไม่ลดราคาลงโดยตั้งข้อสังเกตจากราคาข้าวในตลาดจริงปรับสูงขึ้นทันทีหลังจากเริ่มเปิดซองประมูลแต่จะไม่มีผลกับราคาข้าวถุงในขณะนี้เนื่องจากกรมการค้าภายในได้ขอความร่วมมือให้ตรึงราคาข้าวถุงอีกสองเดือนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ขณะที่นายยันยงพวงราชอธิบดีกรมการค้าภายในได้กล่าวถึงผลการประมูลเบื้องต้นว่าราคาข้าวหอมมะลิในเดือนกันยายนนี้อาจจะอยู่ที่ตันละ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่น บาทโดยผู้ค้าข้าวรายเล็กพยายามเสนอราคาสูงเพื่อให้ได้สินค้าแต่มีบริษัทผู้ค้าสินค้าเกษตรครบวงจรรายใหญ่เช่นบริษัท ซี พี Intertrade เสนอราคาซื้อข้าวทุกกองอาจทำให้เป็นผู้ชนะประมูลครั้งนี้
ปัญหาต่างชาติครอบครองกรรมสิทธิ์ที่นาถูกตรวจสอบพบมากที่สุดในพื้นที่ภาคกลางหลายจังหวัดนะคะซึ่งนายกสมาคมชาวนาไทยร้องเรียนไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษให้ตรวจสอบกรณีการซื้อและการเช่าที่ดินของชาวต่างชาติเพื่อทำการเกษตรและพบว่าชาวต่างชาติเหล่านี้เป็นนายทุนที่อยู่เบื้องหลังนายประสิทธิ์บุญเฉยนายกสมาคมชาวนาไทยนำเอกสารร้องเรียนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเนื่องจากพบว่ามีชาวต่างชาติซื้อและเช่าที่ดินเพื่อทำการเกษตร นายประสิทธิ์เปิดเผยว่ามีคนไทยทำหน้าที่รวบรวมซื้อที่นาแล้วตั้งเป็นนอมินีในรูปบริษัทให้ชาวต่างชาติซื้อหรือเช่าเพื่อทำนาโดยพื้นที่ที่พบมากที่สุดอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กำแพงเพชรและนครปฐมที่มีชาวนาที่มีชาวเลบานอน ชาวไต้หวัน และชาวซาอุดิอาระเบียเป็นนายทุน พันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุลผู้อำนวยการส่วนตรวจสองสำนักเทคโนโลยีและศูนย์ข้อมูลการตรวจสอบกรมสอบสวนคดีพิเศษรับเรื่องร้องเรียนไว้และเตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีชาวต่างชาติถือหุ้นในบริษัทที่จัดตั้งขึ้นจริงหรือไม่และคาดว่าจะทราบผลใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
รัฐบาลเตรียมสนับสนุนการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนในเดือนตุลาคมนี้เพื่อหลักประกันชีวิตให้กับคนไทยทุกคนภายใต้การบริหารจัดการกันเองของคนภายในชุมชนตั้งแต่เกิดจนกระทั่งเสียชีวิตผ่านรูปแบบการออมเงินวันละเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นครับติดตามได้จากรายงานครับ
ทุกๆต้นเดือนชาวบ้านตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีจะมารวมตัวกันที่ทำการชั่วคราวกองทุนสวัสดิการชุมชนบางคูวัดเพื่อนำเงินออมที่สะสมวันละหนึ่งบาทมาสมทบเข้ากองทุนสวัสดิการชุมชนซึ่งเงินออมแต่ละเดือนจะถูกบันทึกลงในสมุดเล่มสีชมพูนี้เหมือนสมุดเงินฝากธนาคารแต่ต่างกันตรงที่กองทุนนี้ดำเนินการโดยชุมชนเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านในตำบลบางคูวัดด้วยกันเอง
มันช่วยเหลือที่ที่ คนทุกคนเราไม่มีใครที่เตรียมเงินเอาไว้ตรงเวลาเสียชีวิตหรือว่ามันไม่สบายใช่ไหมเงินเราก็บางคนก็ไม่ค่อยมีพอมันเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยเรามีเงินตรงนี้ก้อนนึงเข้าไปช่วยตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ดีใจแล้วได้มาจับมาช่วยเหลือเบื้องต้นตรงนี้ก่อนแล้วเงินมันก็จะไม่กระจายไปไหนมันจะถึงมือประชาชนโดยตรงเลยอะไรเงี้ย
กองทุนสวัสดิการชุมชนบางคูวัดดำเนินการมากว่า สอง ปี ขณะนี้มีสมาชิกเกือบ สี่ร้อย คน และวงเงินสะสมประมาณ สามแสน บาท เพื่อใช้ดำเนินการช่วยเหลือสมาชิกตั้งแต่เกิดจนกระทั่งเสียชีวิต อาทิเงินทำขวัญให้เด็กแรกเกิดคนละ ห้าร้อย บาท ส่วนแม่ที่คลอดในโรงพยาบาลจะได้คืนละ หนึ่งร้อย บาท และถ้าสมาชิกเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลได้ครั้งละ ห้าร้อย บาท แต่หากเสียชีวิตจะมีได้ค่าฌาปนกิจตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกกองทุน ชายพิการแต่กำเนิดวัย ยี่สิบแปด ปีคนนี้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนสวัสดิการชุมชนบางคูวัด ทั้งข้าวสารอาหารแห้งที่สมาชิกหาซื้อมาให้ทุกๆเดือน รวมถึงมุ้งลวดและน้ำประปา หลักประกันความมั่นคงในชีวิตที่เกิดขึ้นกับชาวชุมชนบางคูวัดที่ร่วมกันสร้างขึ้นบนพื้นฐานของการพึ่งพาตัวเองและช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นบทสะท้อนระบบบริหารสวัสดิการของคนในชุมชนที่ไม่ต้องพึ่งพาหน่วยงานภาครัฐ
ก็สบายใจที่ว่า เป็นอะไรก็ยังมีช่วยเหลืออะไร
ดีใจที่มีส่วนร่วม คนที่เขาเป็นสมาชิกด้วยกันนะนะถ้าหากว่าเกิด ป่วยหรือเสียชีวิตเนี้ย เราที่ออมไปวันละบาทเนี่ยเราก็มีส่วนร่วม ช่วยเหลือเขาด้วย ครับ อย่างสมมุติว่าเราออม วันละบาทเนี่ยปีหนึ่งก็ได้แค่สามร้อยหกสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับถ้าหากว่าเราส่งแบบเนี้ยปีหนึ่งมันก็เป็นหมื่นนะครับ
ล่าสุดรัฐบาลมีแนวคิดจะตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนเพื่อเป็นการสร้างหลักประกันให้คนไทยทุกคนโดยรัฐบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะร่วมกันออมเงินใส่ลงไปในกองทุนนี้อย่างละเท่าๆกัน นั่นหมายถึงจำนวนเงินที่เพิ่มมากขึ้นโดยจะนำร่องในเจ็ดร้อยกว่าตำบลในเดือนตุลาคมปีนี้ซึ่งกองทุนสวัสดิการชุมชนนอกจากส่งเสริมการออมแล้วยังแสดงถึงความเข้มแข็งและสามัคคีของคนในชุมชนอีกด้วย
โครงการชุมชนพอเพียงเป็นอีกหนึ่งโครงการเด่นของรัฐบาลที่ใช้งบประมาณไปแล้วกว่า ห้าพัน ล้านบาทนะคะ แต่ว่าก็ตรวจสอบพบการทุจริต ซึ่งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยอมรับว่าพบทุจริตในโครงการนี้ และจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานชุมชนพอเพียงระบุว่ามีเจ้าหน้าที่ของโครงการที่มีพฤติกรรมส่อทุจริตสามรายจากกรณีที่มีชาวบ้านออกมาร้องเรียน เรื่องการสั่งซื้อตู้น้ำหยอดเหรียญพลังงานแสงอาทิตย์ในจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งใช้งบประมาณเกินความเป็นจริง และไม่ตรงความต้องการของชุมชน ทำให้คณะกรรมการสำนักงานชุมชนพอเพียง ต้องเข้าไปตรวจสอบและเบื้องต้น พบว่ามีเจ้าหน้าที่ที่มีพฤติกรรมสอบไปในทางทุจริต